สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันก็ไปในเสาร์ของมื้อวันที่สามนะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมารับชมความฝันของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องค่ะเมื่อคืนนี้แอดฝันต่องวดซันนี่ค่ะพี่น้องค่ะก็เลยอยากมาบอกสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอา งวดที่ผ่านมานะคะแนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะกับเขาคลิปนี้นะคะคลิปนี้ที่แอดฝันเห็น ลูกชายของแม่ป้าแอดเนาะที่เพิ่นเสียชีวิตไปนะคะพี่น้องคะฝันว่า ฝันเห็นเพิ่นนี่แหละพี่น้องคะ เพิ่นเขียนตัวเลขไว้ข้างกำแพงข้างฝาของเพิ่นเนี่ย หกเจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งสองหกค่ะพี่น้องคะหกเจ็ดสี่กับหนึ่งสองหกกับเขาเป็นตัวตัดเลนหนึ่งหกนะคะพี่น้องคะหนึ่งหกนะคะแล้วสองหกนี่ก็มาเข่าขามโค้งเมื่อคืนนี้พร้อมนะคะพี่น้องคะแล้วก็หกศูนย์นี่มาจากไสมาจากที่แอดไปซองอ่าพ่นปวกนะคะแล้วกลับมาแอดฝันเห็นหกศูนย์นะคะพี่น้องคะฝันว่าหกอ่าฝันเห็นหกศูนย์เลยบ่เป็นเรื่องไปเล่าแต่ว่าฝันเห็นหกศูนย์นะคะพี่น้องคะอันนี้คืออ่าคลิปที่เขาสองอ่าทั้งหมดทั้งรางนะคะพี่น้องคะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งเนาะอันนี้เป็นคลิปที่แอดโค้งสุดท้ายเสาร์มื้อวันที่สองนะคะเสาร์มื้อวานนี้นะคะแอดให้ช่วงประมาณจากอ่าช่วงสิบโมงหรือประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะเก้าโมงหรือสิบโมงแหละพี่น้องคะคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแอดมาสรุปให้ฟังนะคะกับเขาหกศูนย์ศูนย์หกนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดมีแนวทางความฝันมาเว้าสู่ฟังแล้วเด้อพี่น้องเด้อแอดฝันเมื่อคืนนี้ค่ะพี่น้องคะต้องฝ่าวล่วงให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องหลายมือไปก็สิว่าหาว่าเบิ่งเรื่อยๆไปหาเอาแนวทางของผู้นั้นผู้นี้มาเว้านะคะพี่น้องคะอ่าบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อแอดบ่มีเวลาไปนั่งเบิ่งของช่องนั้นช่องนี้บ่ได้เบิ่งพร้อมค่ะพี่น้องคะบ่ได้เบิ่งบ่มีเวลาไปเบิ่งของผู้ใดค่ะพี่น้องคะบ่มีเวลาไปเบิ่งของผู้ใดเป็นของเจ้าของล้วนๆนะคะพี่น้องคะอ้าวแอดก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนก็ฝันได้เป็นโตซันนี่พี่น้องคะก็เลยอยากเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะคะพี่น้อง เอาฝันแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าฝันขึ้นมากับบ่รู้ว่าเป็นจังไดคือกันพี่น้องคะฝันเห็นเป็นตัวเลขเลยเห็นไหมคะพี่น้องคะเหตุการณ์อีหยังบ่มีมีแต่ตัวเลขขึ้นมาแล้วก็ตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวเลขสามตัวสองคู่ สามตัวสองคู่ อ่า เป็นตัวเลขเพิ่นเขียนให้เป็นเป็นปากกาเขียนให้เนาะเป็นปากกาเมจิกคือจังแอดเขียนนี่แหละพี่น้องคะเป็นปากกา แบบนี้คือจังแอดเขียนไว้นี่ล่ะอืมเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนขึ้นมาเป็นคู่นะคะเขียนเป็นคู่ให้แล้วก็มี เป็นเป็นกากเพชรนะพี่น้อง เป็นกากเพชรแล้วก็มีรูปดาวระยิบระยับอยู่หม่องตัวเลขนะพี่น้องคะเออเป็นรูป เป็นกากเพชรแล้วก็ระยิบระยับอยู่หม่องตัวเลขสองคู่นี้นะพี่น้องคะเอาพี่น้องนี่เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เนี่ยพี่น้องตัวที่แอดฝันเห็นก็คือแปดสามหกนะคะแปดสามหกกับแปดสามสอง แปดสามหกกับแปดสามสองจะมีกากเพชรแล้วก็มีดาวระยิบระยับ อยู่ในนี่ค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นตัวกันไว้ซื้อดอกพี่น้องคะแปดสามเก้านี่เป็นตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องเอาแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางต่องวดของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะพี่น้องคะ เนาะแต่ว่าพี่น้องแอดกระแสพี่น้องได้แคปหน้าจอคู่กันอยู่แล้วพี่น้องเอา เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอคู่กันนะคะ เดี๋ยวพี่น้องไอ้แสพี่น้องได้เบิ่งนะคะแนวทางของเบิ่งแล้วรวยเนาะงวดที่ผ่านมาอันนี้นะคะพี่น้องคะ สุดนี้ สุดเนี่ยมันเข่าเข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะสุดนี้ เนี่ยเข่าทั้งบนทั้งล่างที่แอดฝันเห็นอ่าลูกชายของแม่ป้าแอด นะคะที่เพิ่นเสียชีวิตไปเก้าปีที่แล้วเนาะเพิ่นเสียชีวิตอายุห้าสิบสี่ปีพี่น้องแอดก็เลยมาเอาแต่อายุเอาแต่อายุเพิ่นนะคะพี่น้องคะก็เลยซื้อแต่สี่ห้าห้าสี่แล้วก็สองสองนะงวดที่ผ่านมาเนี่ยแอดซื้อสี่ห้าห้าสี่กับสองสองเนาะหกศูนย์นี่ปู่พญานาคมาบอกอู้พี่น้องแอดบ่ได้ซื้อพี่น้องคะเสียดายมากๆนะคะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องคะ อืมแล้วก็อันนี้คือคลิปของมือเสาร์ของมือวันที่สองเนาะแอดมาสรุปให้นะคะโค้งสุดท้ายชุดนี้ก็เขาหกศูนย์ศูนย์หกนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ ตะวันเลขปู่พญานาคนี่พี่น้องหกศูนย์นี่ไหมพี่น้องคะหกศูนย์ศูนย์หกนี่ไหมเพิ่นมาบอกเม็ดเดียวคู่เดียวโอ้ยคิวอยู่ดีพี่น้องคักอยู่ดีค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสิบอกสู่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะฟังนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่เนาะพี่น้องคะอันหกศูนย์ศูนย์หกเนี่ยไอ้กับฝันเอาฝันใดคือกันนะคะพี่น้องคะแต่ว่าก่อนที่ไอ้สิฝันมือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้านะคะเดือนที่แล้วเนี่ย นะคะแอดก็ได้ไป พาพี่น้องไป ส่อง จอมปลวกนะคะ อยู่ใต้อยู่อยู่ใต้ศาลา ความความสูงจากศาลาหาจอมปลวกก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องคือคนคนเข้าไปได้คือบ่ยืนบ่ได้คือนั่ง นั่งเอานั่งเอาได้อยู่แต่ว่าถ้ายืนนี่บ่ได้มัน อ่า พื้นมันต่ำแล้วก็มีจอมปลวกเพิ่นมาขึ้นอยู่หม้องหันคือ อ่าพระอาจารย์นะคะที่เพิ่นอยู่วัดนั้นเพิ่นบอกว่า จอมปลวกนี่นะคะเพิ่นว่าเป็นทางขึ้นลงของปู่พญานาค นะคะเพิ่นเพิ่นบอกสู่เบิ่งด้วยฟังนะคะพี่น้องคะเพิ่นว่าเป็นทางขึ้นลงของปู่พญานาคจอมปลวกขนาดใหญ่ที่พี่น้องเออแอดไปส่องนะคะแต่ว่าแอดเนี่ยเห็นอยู่สี่คู่นะคะแอดแอดเห็นอยู่สี่คู่แอดเห็นแอดเห็นเนี่ยสองหกพี่น้องคะแอดเห็นสองหกนี่แหละพี่น้องคะแต่ว่ามันบ่ออกสองหกมันหนึ่งหกเนาะพี่น้องแอด มันมันไปซ่องนี่มันได้หลายคู่บัดนี้พี่น้องแอดก็เลยอ่าบอกกับปู่พญานาคเพิ่นน่ะแอดก็บอกกับปู่พญานาคจอมปลวกนั่นล่ะพี่น้องคะแอดก็เลยว่าอัน ขะน้อยไปส่องนี่มันได้หลายคู่ก็บ่รู้ว่ามันสิแม่นหรือว่าบ่แม่นจังซี้นะแอดก็เลยเว้าไป อันถ้าปู่สิบอกอีหลีนั่นถ้าปู่อยากบอกอีหลีนั่นก็ปู่ให้มาเข้าความฝันของข้าน้อยโลดบ่ต้องมาแบบเป็นตาย้านมาเป็นปริศนาก็บ่เอา เพราะว่าเบิ่งแล้วรวยนี่แปลบ่เป็น เบิ่งแล้วรวยเป็นคนปึกคนโง่ถ้าปู่อยากให้อีหลีให้ปู่ไปเขียน ไปเขียนให้เลยว่าซั่นพี่น้องตกยามมื้อคืนพี่น้อง ตกยามมื้อคืนแอดฝันเห็นหกศูนย์ตัวเดียวฝันเห็นหกศูนย์ตัวเดียวเพิ่นเขียนให้เพิ่นเขียนให้พี่น้องคะเลขหกเพิ่นสิเป็นคือของเบิ่งแล้วรวยนี่ล่ะ ประมาณนี้ เลขหกเพิ่นสิกินเป็นแบบงอๆแบบนี้แล้วก็เลขศูนย์เพิ่นเขียนใส่ขี้ดินไว้ สีขี้ดินนั่นก็ ขี้ดินกับสีเดียวกันหมดเนาะพี่น้อง แต่ว่าในความฝันนี่สีขี้ดินนี่เป็นสีคือจอมปลวกแต่ว่าเพิ่นเขียนใส่พื้นราบไว้ เป็นหกศูนย์ตัวเดียวเลยค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเบิ่งแล้วรวยนี่ขอสารภาพเบิ่งแล้วรวยบ่ได้ซื้อ เออเบิ่งแล้วรวยซื้อซื้อแต่อายุของอ้ายที่เพิ่นเสียชีวิตไปเนาะคือห้าสี่สี่ห้าแอดซื้อแต่ห้าสี่สี่ห้าแล้วก็สองสองพี่น้องสองสองมาจากไสก่อนมื้อออกนั่นแอดฝันเห็นคุณ คุณ อ่าคุณอาทิตย์ทองจินดาบ่พี่น้องคะที่เพิ่นเสียชีวิตไปตอนอายุยี่สิบสองปีที่เพิ่นเป็น อ่าเป็นผู้บ่าวของคุณจินตลาสุขภัฒน์น่ะนะพี่น้องคะเอออะไรค่ะไปเบิ่งอายุเพิ่นเพิ่นยี่สิบสองปีตอนเพิ่นเสียชีวิตเนาะแอดก็เลยซื้อแต่ห้าสี่สี่ห้ากับสองสองซะนี่พี่น้องหกศูนย์แอดเลยบ่ได้ซื้อ แต่ว่างวดนี้แอดสิพาพี่น้องไปส่องเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อสิไปส่องอีกอยู่สิไปขอปู่เพิ่นอีกอยู่แต่ว่างวดนี้ไปแอดสิเอาพวงมาลัยไปพร้อมเอาพวงมาลัยกับน้ำแดงกับข้าวหมากกอกยาไปพร้อมพี่น้องไปขอขมาเพิ่นเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่แอดให้เพิ่นมาบอกและแอดก็บ่ได้ซื้อเนื่องจากว่าหนึ่งซื้ออายุอ้าย มั่นใจตัวอายุอ้ายแล้วก็บ่มีเงินซื้อพี่น้องอันนี้เว้าแบบบ่อายเลยค่ะพี่น้องค่ะก็เลยบ่ได้ซื้อหกศูนย์ใจคิดอำลำอำลำอยู่เดิพี่น้องใจคิดอำลำอำลำว่าสิซื้อบ่เนาะหกศูนย์ศูนย์หกก็เลยว่าโอ้ยแต่ซื้อไปหาเที่ยลูกเปิดโรงเรียนก็บ่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนซั่นเด้พี่น้องเบิ่งแหน่ก็เลยบ่ซื้อเพิ่นปู่เพิ่นมาเขียนให้ตัวเดียวคู่เดียวนึงนี่พี่น้องหกศูนย์เปิดฉากขึ้นมาก็ฝันเห็นหกศูนย์เลยที่ไปที่มาบ่รู้รู้แต่ว่าหกศูนย์เพิ่นเขียนใส่ขี้ดินไว้ขี้ดินสีสีคือจอมปลวกเป๊ะพี่น้องค่ะล่ะก็เลยหกศูนย์นี่ล่ะโอ้ยยังว่าแม่ก็เลยว่าเออไปถ้าไปงวดนี้เฮาต้องซื้อ ซื้อพวงมาลัยไปไปขอขมาปู่แล้วก็ขอเพิ่นให้เพิ่นมาบอกใหม่ซันนี่แม่แอดว่าจังซั่นนะคะพี่น้องค่ะเออหั่นล่ะพี่น้องค่ะขอบความว่า เออคือ เนาะพี่น้องบางทีเฮาก็บ่มีดิพี่น้องคะบางทีเฮาก็บ่มีเงินเนาะมีแต่ค่ารถเติมน้ำมันไปจังซี่นะพี่น้องคะแต่ว่า เงินซื้อบางทีเฮาก็บ่มีซันนี่พี่น้องเอออันนี้เว้าความจริงเลยเบิ่งดูด้วยก็บ่ได้ปิดบังอีหยังดอกพี่น้องคะบ่ได้เคยเว้าปิดบังเนาะบ่มีก็คือบ่มีนั่นแหล้วพี่น้องคะก็สิไปบอกปู่เนาะความที่เฮาบ่มีแล้วเฮาก็บ่ได้ซื้องวดนี้สิไปขอปู่ใหม่ให้เพิ่น ให้ปู่เพิ่นมาเข้าความฝันเบิ่งแล้วรวยถ้าฝันเบิ่งรวยสิมาบอกพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องค่ะเออฮาลาก็เลยมาเว้าสู่กันฟังซั่นดิพี่น้องค่ะเอาจึงใดก็ให้พี่น้องเฮามีมีโชคไปนำกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเฮามีมีโชคไปนำกันสุขุสุขคนผู้ใดเขามาเห็นคลิปนี้แล้วถ้าบ่ได้บ่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้นะคะพี่น้องค่ะเบิ่งแล้วรวยสิพาพี่น้องไปส่องจอมปลวกอีกพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเบิ่งแล้วรวยต่องวดนะคะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังค่ะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี